สวัสดีค่ะ วันนี้อ้อก็จะมาแชร์เทคนิคการจัดเอกสารอย่างง่ายใช้งานอย่างบ่อยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะก็จะไม่ได้เป็นการมาสอนเปิดเอกสารตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ซึ่งอ้อมเชื่อว่าเพื่อนๆนั้นก็มีความชำนาญในการใช้ Microsoft Word กันอยู่แล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคการจัดเอกสารอย่างไรให้รวดเร็ว และดูเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นกันนั่นเองนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าอ้อมจะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็หลังจากที่อ้อมได้ไปขอตัวอย่างไฟล์งานจากเพื่อนๆนะคะ ว่าเพื่อนๆนั้นมีวิธีการจัดหน้าเอกสารอย่างไรนะคะ อ้อมขอยกตัวอย่างเป็นเอกสาร ราชการบันทึกข้อความนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเอกสารที่เราใช้งานกันบ่อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่า เอกสารฉบับนี้มีวิธีการจัดหน้าเอกสารอย่างไรนะคะอ้อมก็จะไปคลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ เป็นการแสดงสัญลักษณ์ต่างๆ เกี่ยวกับการจัดหน้ากระดาษนะคะ จะเห็นได้ว่าเอกสารฉบับนี้นะคะ มีการ เคาะ space bar แล้วก็จัดแท็บนะคะ สลับกันเนาะ มีการใช้แท็บค่ะ แต่อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะคะ ไปดูไฟล์ที่2กันนะคะ ไฟล์ที่2ก็จะคล้ายๆกันนะคะ มีการขึ้นบรรทัดใหม่โดยการเคาะ space bar เนาะ แล้วก็ใช้แท็บบ้างนะคะ ก็เวลาขึ้นบรรทัดใหม่ก็ยังใช้เป็นวิธีเคาะ enter หลายๆครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ เป็น หนังสือเชิญนะคะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ มีการใช้แท็บบ้าง แล้วก็เวลาขึ้นบรรทัดใหม่ก็เป็นใช้วิธีการ เคาะ space bar หลายๆครั้งนะคะ แล้วก็เวลาขึ้นหน้าใหม่ ก็ใช้วิธีการเคาะ enter หลายๆครั้ง โอเคค่ะ อ้อมพอจะ รวบรวมนะคะ วิธีการของเพื่อนๆนะคะ แล้วอ้อมก็มีเทคนิคดีๆมาเสนอเพื่อนๆนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยจ้า อันนี้ก็เป็นไฟล์งานของอ้อมเองนะคะ อ้อมก็ลอง นำเอาวิธีการของเพื่อนๆนะคะ มารวบรวมใส่ในเอกสารฉบับนี้ เดี๋ยวอ้อมจะมาแชร์เทคนิคของอ้อมนะคะ ว่าจะมาช่วยเพื่อนๆได้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะเพื่อนๆนะคะขึ้นบรรทัดใหม่โดยการเคาะ space bar แบบนี้ถูกต้องไหมคะ ซึ่งการเคาะ space bar แบบนี้ถามว่าได้ไหมได้นะคะ แต่จะมีปัญหาอยู่นิดนึงค่ะ นิดเดียวเท่านั้นนะคะ เวลาเรามีการแก้ไขข้อความบรรทัดข้างบนแบบนี้นะคะ อย่างเช่น การเพิ่มข้อความใหม่เข้าไปนะคะ จนทำให้ มีการขึ้นบรรทัดใหม่อีกครั้ง จะเกิดช่องว่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ หรือการลดตัวอักษรบางตัวนะคะ ออกจากบรรทัดก็จะทำให้ ข้อความเลื่อนขึ้นมา แล้วก็มีช่องว่างแบบนี้นั่นเองนะคะ วิธีการแก้ไขนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการเคาะ Space Bar ค่ะ แต่เราจะใช้วิธีการกด Shift แล้วก็ Enter นะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ที่เราได้ก็คือจะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรโค้งๆแบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเวลาเรามีการเพิ่มหรือลดข้อความนะคะ ก็จะมีผลกระทบน้อยลงค่ะทำให้เอกสาร ไม่เลื่อนไปเลื่อนมานั่นเองนะคะ ส่วน เทคนิคที่2นะคะ การขึ้นบรรทัดใหม่เนาะ เพื่อนๆหลายคนยังใช้วิธีการเคาะ Enter แบบนี้ นะคะ เพื่อให้ เอกสารขึ้นบรรทัดใหม่เองนะคะ แต่เรามีวิธีที่ดีกว่านั้นค่ะ เพราะว่าการใช้วิธีเดิมนะคะ เมื่อเราเพิ่มข้อความในหน้าเอกสารนะคะ แบบนี้แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จะทำให้หน้าตรงนี้ค่ะ เพี้ยน ก็คือบางครั้งอาจจะหน้ามารวมกันแบบนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้อีกวิธีหนึ่งอ้อมขออนุญาต Ctrl Z กลับไปนะคะ แต่ ถ้าเราใช้วิธีการกด Ctrl Enter ปุ๊บ นั่นก็คือการจะขึ้นสัญลักษณ์แบ่งหน้าแบบนี้ค่ะ ซึ่งสองหน้านี้จะตัดขาดออกจากกันโดยสิ้นเชิงนะคะ และเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงหน้าข้างบน ก็จะไม่ทำให้เกิดผลกระทบต่อหน้าข้างล่างนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะคะอ้อมจะลองเพิ่มข้อความ ใน หน้ากระดาษข้างบนเยอะๆเลยนะคะ ต่อให้หน้าขนาดข้างบนนะคะ เพิ่มเป็น2หน้า หน้าถัดมาก็จะยังอยู่คนละหน้าอย่างอิสระนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะอ้อมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้แท็บนะคะ จริงๆ นอกจากเอาแท็บมาใช้ในเรื่องของการย่อหน้าแล้ว เรายังสามารถใช้แท็บมาช่วยในการจัดข้อความออกแบ่งออกเป็นคอลัมน์คอลัมน์ให้สวยงามนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะติดการเคาะ space bar แทนแท็บใช่ไหมคะ ซึ่งจะทำให้แนวตัวเลขตรงนี้ค่ะ ไม่ตรงกันต่อไปนี้นะคะ เราจะมาใช้แท็บกันนะคะ สมมติว่าเราต้องการจัด ข้อความ 4 บรรทัดนี้นะคะ ให้เป็นแนวเดียวกันนะคะ โดยใช้แท็บนะคะ ให้สังเกตที่ ruler นะคะ ด้านซ้ายนะคะ ด้านบนสุดนะคะของ ruler นะคะ จะมีแท็บให้เรานะคะ เพื่อนๆลองคลิกดูนะคะ มีแท็บให้เราเลือกหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่แท็บที่อ้อมจะยกตัวอย่างในวันนี้นะคะ ก็คือแท็บขวานั่นเองนะคะ นั่นก็คือเป็นการเคาะแท็บ1ครั้งให้ข้อความด้านขวาของ cursor ค่ะ ไปชิดขวาในตำแหน่งที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 4 บรรทัดนี้นะคะ เราต้องการแบ่งข้อความออกเป็นทั้งหมด 4 คอลัมน์นะคะ ซึ่งคอลัมน์แรกอยู่จุดนี้เนาะ คอลัมน์ที่ 2 เราต้องการให้ขวาสุดของข้อความอยู่ตรงไหน ให้คลิกที่ ruler จุดนั้นนะคะ สมมติว่าก็คือตรงนี้นะคะ จุดที่ 1 ยังไม่ต้องไปสนใจนะคะว่าข้อความนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะ จากนั้นต่อไปเป็นจุดตัวเลขเนาะ ให้เป็นคลิกจุดที่ 2 นะคะ จากนั้นตรงบาทนะคะ ให้คลิกเป็นจุดที่ 3 นะคะ สมมุติว่าเรามีการคลิกผิดเนาะ เราก็สามารถเลื่อนแท็บได้นะคะ ให้ไปตามจุดที่ต้องการ แต่สังเกตไหมคะว่าเวลาอ้อมเลื่อนแท็บเนี่ย มันจะไปทีละ step step นะคะ แต่ถ้าเราอยากมีอิสระในการเลื่อนแท็บมากขึ้นนะคะ ให้เรากดปุ่ม alternate ค่ะ เราก็จะสามารถเลื่อนแท็บได้อย่างอิสระมากขึ้นนั่นเองนะคะ จากนั้นให้ปล่อยปุ่ม alternate แล้วก็ปล่อยเมาส์ได้เลยนะคะ เราก็จะเห็นว่าข้อความเรายังสเปะสปะอยู่ จากนั้นเราจะมาลบนะคะ ลบ space bar ที่เราเคยทำไว้นะคะ ลบ space bar ออก ใช้วิธีการ select แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือกด backspace ก็ได้นะคะ เมื่อลบครบแล้วนะคะ ให้เรากดปุ่มแท็บนะคะ 1 ครั้ง แล้วก็ตรงนี้นะคะ space bar เหมือนกันนะคะ ให้ delete ออกจากนั้นกดปุ่มแท็บอีก 1 ครั้งนะคะ จากนั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ให้ลบปุ่ม space bar ที่เราเคยเคาะออกให้หมด จากนั้นก็กดแท็บออกอีก 1 ครั้ง จะเห็นได้ว่าข้อความของเรานะคะ ก็มาอยู่ตามแนวที่เราสร้างปุ่มแท็บไว้แล้วนั่นเองนะคะ บรรทัดต่อๆไปก็ทำเหมือนกันนะคะ ลบปุ่มในกรณีที่เราต้องการปรับแท็บก็สามารถทำได้นะคะ ก็แท็บไหนที่เราไม่ต้องการก็สามารถเอาออกได้นะคะ แต่เราต้องเอา cursor นั้นนะคะ ไปวางใน paragraph หรือบรรทัดที่เราต้องการนำแท็บออกนั่นเองค่ะ เราก็จะสำหรับบรรทัดสุดท้ายตรงนี้นะคะ ก็จะเหลือแถบเดียวนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้อยู่ขวาสุดนั่นเองค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ หน้ากระดาษของเราก็จะดูเรียบร้อยสวยงามนะคะ ทุกคำก็จะตรงตามแนวที่เราวางไว้นั่นเองค่ะ รับรองถูกใจฝ่ายการเงินแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้อ้อมก็ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับหัวข้อการจัดหน้ากระดาษเอาไว้วันหน้าอ้อมก็จะมาแชร์เทคนิคดีๆแบบนี้อีกนะคะ บ๊ายบาย